รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เป็นโจทย์ที่คณะทำงานเห็นว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญ เป็นทั้งด้านสิทธิและโอกาสทางการศึกษา และประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ จึงได้ดำเนินการหาวิธีการต่างๆ เพื่อตอบโจทย์มาอย่างต่อเนื่อง โดยได้ทำการทดลองนำร่องที่สปป.ลพบุรีเขตหนึ่ง เพื่อให้สามารถติดตามนักเรียนออกกลางคัน และการส่งต่อนักเรียนที่จบป หก และม สาม ได้ โดยเชื่อมต่อระบบ เอ เอ็ม เอส เอส Plus Plus กับฐานข้อมูล Sandbox ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะติดตามนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคาดหวังว่าปลายเดือนพฤษภาคม หรือต้นเดือนมิถุนายน จะสามารถติดตามได้ว่านักเรียนที่จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเรียนที่ใดในประเทศไทย หากพบว่านักเรียนคนใดไม่ได้เข้าเรียน ก็จะสามารถติดตามให้เข้าเรียนได้ทันทีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ในความเป็นจริง ไทม์ไลน์ไม่ได้เป็นไปตามแผน ปรากฏว่าณวันที่ หนึ่ง กันยายน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่สามารถเปิดให้ใช้งานได้ การเชื่อมต่อฐานข้อมูล Sandbox ถึงแม้จะเป็นข้อมูลที่ได้จากทุกสังกัด ซึ่งเป็นประโยชน์มาก แต่ยังเป็นปัญหาเรื่องของความล่าช้า ซึ่งจะต้องปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อข้อมูลมาเป็นแบบใหม่ โดยให้ Smart โอ บี อี ซี ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ตัวอย่างในการหานักเรียนที่จบชั้นม สาม และไปศึกษาที่ใดต่อ ระบบ เอส เอ็ม เอส เอส จะถามมาที่ เอ เอ็ม เอส เอส Plus Plus ถ้าหากพบข้อมูล ระบบจะรีเทิร์นข้อมูลกลับมาและตอบ แต่หากไม่พบข้อมูล ระบบจะถามไปที่ Smart โอ บี อี ซี จากนั้น Smart โอ บี อี ซี จะเป็นตัวกลางในการไปถาม ดี เอ็ม ซี หรือข้อมูลอื่นๆ ถ้าหากพบ ข้อมูลนั้นจะ return กลับมาหา Smart โอ บี อี ซี และส่งกลับมาที่เขตพื้นที่ หากไม่พบจะค้นหาต่อในฐานข้อมูลอื่น ๆ และสุดท้ายตอบกลับมาที่เขตการศึกษา โดยวิธีการดังกล่าวเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วมาทำงานร่วมกัน อันจะเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลัง และตอบโจทย์การติดตามการส่งต่อนักเรียนที่จบการศึกษา การติดตามนักเรียนออกกลางคันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล และเมื่อใด สพฐ หรือกระทรวงศึกษาธิการ สามารถตอบโจทย์ข้อแรกได้แล้วว่าเด็กทุกคนคือใคร ในวันนั้นการบริหารจัดการด้านสิทธิและโอกาส จะเกิดความเป็นเหตุเป็นผลในเชิงตรรกะที่สมบูรณ์ และนั่นคือประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด